อาจารย์แม่โจ๊กขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับพลังกอดมารับการเจิมจากอาจารย์แม่โจ๊กนะคะ ที่มีหัวใจแห่งความศรัทธา มีความรักมีความเชื่อมั่นต่อบารมีพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน มาส่งพลังดีๆ มารับพลังรับพรจากพระแม่อุมา ทุกภาคทุกปางในวันนวราตรีที่งานวัดแขกสีลมนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กขอบคุณจากหัวใจเลยนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านเห็นอาจารย์แม่โจ๊กแล้วก็แวะเวียนมา ยกมือไหว้ แล้วก็ขอพรนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กซาบซึ้งมาก ๆ ที่มีคนที่รักศรัทธาพระมารดา แล้วก็รักกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กด้วย มารับพลังกอดกัน แล้วก็ดีใจร่วมถ่ายภาพนะคะ เป็นภาพและเป็นความประทับใจที่อาจารย์แม่โจ๊กไม่ลืมเลยนะคะ แล้วก็อยากเจอทุกๆท่านทุกๆปี และพยายามที่จะ ไปจัดซุ้มที่งานนวราตรีให้ได้ทุกปีนะคะ อาจารย์แม่โจ๊ก ปิติสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้เจอทุกๆท่าน และมีความศรัทธามีหัวใจ ได้มารับของมงคลที่ซุ้มของเทวาลัยพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กก็จะ นำของมงคลไปแจก และหนังสือคำสอนพระมารดานะคะ และนำอาหารเจ เครื่องดื่มไปแจกนะคะ มีผัดหมี่เจ และสาคูเจ ขนมหวานไทย และขนมต่างๆนะคะ ก็ประมาณ 500 ชิ้น แล้วก็น้ำดื่มน้ำสมุนไพร 500 ขวดนะคะ หนังสือคำสอนพระมารดา 500 เล่ม และของมงคลต่างๆ ที่นำไปบวงสรวง แล้วก็แจกให้กับผู้ที่มาร่วมซุ้ม และมาทักทายอาจารย์แม่โจ๊กนะคะ พร้อมเสื้อองค์เทพนำไปแจกในเรื่องของกิจกรรมที่จะ ตอบคำถามหรือว่าร่วมซุ้มนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กก็จะมีเสื้อ แล้วก็มีของมงคลต่างๆ ภาพพระมารดา เตรียมไปทำพิธีบวงสรวง แล้วก็แจกให้กับทุกๆท่าน ที่มีศรัทธาต่อพระมารดา พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ในงานนวราตรีครั้งนี้ อาจารย์แม่ขอความเป็นมงคลส่งถึงทุกๆท่านที่มีหัวใจแห่งความภักดี มีความรัก มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาต่อพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะ ทุกท่านที่ร่วมพิธีในงานนวราตรีไม่ว่าจะซุ้มใดนะคะ ด้วยแรงศรัทธาที่เรามารวมพลัง และมาสรรเสริญในค่ำคืนนี้นะคะค่ำคืนแห่งวันนวราตรีวันแห่งชัยชนะ ทุกคนจะได้รับพลังความสุขกลับไป ไม่ว่ามางานนี้หรือว่าอยู่ณที่แห่งใดนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กเชื่อว่าทั่วโลกจะมีเสียงดังกึกก้องว่าโอมสักติโอมโอมสักติโอมโอมกาลีโอมนะคะ แล้วก็สรรเสริญพระนามท่าน ในเก้าภาคเก้าปาง ก็เป็นความเป็นมงคลและเป็นพลังที่ดีให้กับตัวเราเองนะคะ และอาจารย์แม่โจ๊กก็ ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งมากๆนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาแวะเวียนแล้วก็มาขอพรรับเจิมมงคล จากกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ มามอบมาลัย ให้กับกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กด้วยบารมีพระมารดาที่อยู่ในกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กหลายๆท่านก็นำพวงมาลัยมาถวายมามอบให้นะคะ ขอบคุณจากหัวใจเลยนะคะ ในปีนี้อาจารย์แม่โจ๊กได้จัดซุ้มณจุดเดิมนะคะ แล้วก็แต่ว่าตรงหัวมุมไม่ได้ตั้งแล้วนะคะ ตรงปากซอยก็ จะย้ายหิ้งมาอีกฝั่งหนึ่ง นะคะตรงข้างๆนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ พื้นที่อาจจะแคบนิดนึง แต่หัวใจยังกว้างเสมอสำหรับทุกคนนะคะ มาร่วมปามะพร้าว มาร่วมรับเสด็จพระมารดา พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่สรัสวดี พระแม่ลักษมีนะคะ ท่านจะมาประทานพรเรื่องอำนาจวาสนาบารมีนะคะ และปัดเป่าอุปสรรค เปิดปัญญา เปิดสติ เปิดความรู้ความสามารถให้กับทุกคน มีความสุขในทุกๆด้าน เปิดโชค เปิดลาภ เปิดงาน เปิดเงิน กิจการงานที่ติดขัดก็จะเปิดขึ้นให้กับทุกคนที่มีความรักศรัทธา ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พลังความเชื่อนี่แหละจะทำให้เราได้รับพรตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อ เราไม่ศรัทธา เราไม่มั่นใจ เราก็ก้ำกึ่งนะคะ เราก็จะได้น้อยนิดนึงนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กจะบอกตรงนี้ เคล็ดลับในการ รับบารมีรับพลัง เราต้องถวายด้วยศรัทธา เรามีหัวใจ น้อมบูชาท่าน เราต้องน้อมให้สุดใจ แล้วก็ สรรเสริญบูชาเต็มพลังด้วยหัวใจศรัทธา ตรงนี้เราจะได้พลังดีๆกลับไปอย่างแน่นอน อาจารย์แม่โจ๊กก็ขอสาธุกับทุกท่านนะคะ ที่ได้มาเจอกัน ได้แวะมาทักทาย แล้วก็มารับการเจิมมงคลที่ซุ้มพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรีนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กปลื้มปิติแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เจอทุกๆท่านนะคะ ที่เรามีหัวใจเดียวกัน คือมีความรัก มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในบารมีแห่งพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ได้มาร่วมรับเสด็จในงานนวราตรีประจำปี 2568 เราคือหัวใจเดียวกัน คือลูกพระมารดานะคะ ลูกพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด เรารักพระองค์ทุกที่นะคะ สาธุเจ้าค่ะ